มาดูข้างใน
เดินไปรู้เลยเหรอ
อืม เดี๋ยวพี่โอไปด้วย โอไปด้วย อ๋อตัวเองมาส่งเหรอ
อืม
เออ เหรอ
แล้วแล้วแล้ว
โอตทิศ
ครับ ครับ เราใครอ่ะ โอเคโอเคโอเค
เคนไปแล้ว
พี่มารับโอ
ลืมของ ใช่ครับพี่เพลินพี่เพลิน
ก็เดินนำเหมือนรู้นะเนี่ย
เออ นี่ไหน พี่โออยู่ ซ้าย ซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายเอาซ้าย
โปรดทราบเครื่องบินของสายการบินไทยแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ เอฟ ดี สาม สาม เจ็ด สาม ซึ่งเดินทางมาจากอุบลราชธานีได้มาถึงท่าอากาศยานดอนเมืองแล้วขอบคุณค่ะ Attention please, arrival of Thai Air Asia flight F D three three seven three from อุบลราชธานี Thank you.
ระวังรถ บอกแล้วไปก่อนเลยนะครับนานครับ
อืม
ไม่ทันอีกแล้วคุณไม่ทันผมตลอดอ่ะ พรุ่งนี้ถ่ายละครปิดกล้องสุดท้ายแล้วครับสระบุรีแล้วก็จบแล้ว เดี๋ยวผ่าฟันคุดวันพรุ่งนี้เย็นฮะแล้วก็หายไปเลยสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าแข่งรถ ถ้ายังไม่หายบวมก็ไปบวมๆ
โปรดทราบเครื่องบินของสายการบิน Orient Thai Airlines
ขึ้นเขียง ขึ้นเขียง
คือคือมันไม่ถอนไม่ได้แล้วอ่ะ
ใช่
X แปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดซึ่งเดินทางมาจากเชียงราย
ต้องถอนนะครับข้างเนี้ย
ได้มาถึงท่าอากาศยานดอนเมืองแล้ว ขอบคุณค่ะ
หมอบ้วนปาก
Attention please, arrival of Orient Thai Airlines flight O X eight one one seven
โอเค
from Chiang Rai. Thank you.
คือเราแก้ปัญหาที่ต้นเหตุได้ไหมกับการที่แบบผ่าแล้วไม่เจ็บมาได้ไหม
คือไม่ถอน ไม่ถอนได้ไหม ไม่ผ่าไม่ผ่าได้ไหม
แต่ หลังผ่าหลังผ่าแล้วถ้าเลือดออกอย่าเพิ่ง
ไม่ไม่ได้
ฟันตอนนี้ฟันผมฟันผุแล้วไง
บ้วน อ่า
เนี่ย
อ่าฮะ
กรามในอ่ะแต่พอมันไม่ผ่าไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่ไออันที่พุทธอะเหรออันที่พุทธก็นั่นผุด้วยเหรอ
ผมขอคิว ละครทีวีทันเดอร์ครับ ขอแล้ว ขอเพื่อจะผ่าเนี่ย เพราะไม่งั้นไม่ได้ผ่า
แล้วเปิดเท่าไหร่อะคะของบัตรทันเดอร์
ไม่มีอะไรผิดพลาดการธันวาครับบทที่ผมสิบตอนละ
อืม
อ๋อ
เล่นอินเตอร์เหมือนเดิมเสร็จมน
หน้าตาหน้าตาอย่างนี้
เข้า target
ระวังรถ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 
ธกส
โบกรถหน่อยเด็กโบกรถ
เจอกันนะครับ
อ่า
ครับ
ขอให้ไม่เจ็บไม่บวม
ครับ เพราะว่าบอกอยู่ว่าบางคนผ่าปุ๊บก็ไม่เป็นไรเลย
อ่ะไม่แต่ตุ้ยหลายซี่ไงมันอาจจะมีบ้าง
ซีเดียว
อ้าวอ้าวตรงตรงซี่เดียวเหรอ เออซี่เดียวมันสบาย
เออ อืม
ผมว่าจะแรกแล้วล่ะ เจอครับ
โปรดทราบเครื่องบินของสายการบินนกแอร์เที่ยวบินที่ ดี ดี แปดหนึ่ง
บ๊ายบาย
เก้า ห้า อี แปด หนึ่ง เก้า ซึ่งเดินทางมาจากร้อยเอ็ดได้มาถึงท่าอากาศยานดอนเมืองแล้ว ขอบคุณค่ะ Attention please, arrival of Nok Air flight D D eight one nine five E eight one nine from Roi Et. Thank you.
บ๊ายบายครับ